แผ่นดินไหวครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องจิ๊บๆเลยค่ะ ใครจะไปคิดคะว่าประเทศไทยจะเกิดแผ่นดินไหวไม่ได้มีการเตรียมการหรือการรับมือใดๆเลย ตั้งแต่เกิดเหตุนะคะทีมอสังหาเรื่องจิ๊บๆทำงานกันหนักมาก เรามีลูกค้าที่ซื้อคอนโดกับเรา ไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้ออยู่เอง ซื้อลงทุนหรือแม้กระทั่งลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศ หลายท่านเนี่ยก็ไม่ได้สะดวกที่จะเข้าไปดูคอนโดเอง ทีมเราก็ลิฟต์ใช้งานไม่ได้ก็ขึ้นบันไดไปชั้น ยี่สิบห้า ชั้น ยี่สิบแปด ตรวจความเรียบร้อยให้ภายในห้องนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าบางที่ก็โหเสียหายเยอะทีเดียวนะคะ บางที่ก็แทบจะไม่เป็นอะไรเลย ต้องมานั่งคำนึงแล้วว่ามาตรฐานการก่อสร้างเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของราคาแล้ว บางห้องผู้เช่าต่อสัญญาเพิ่มเลยเพราะเห็นว่ามันปลอดภัย บางที่เนี่ยขอยกเลิกสัญญาย้ายออกก่อนเพราะมันเข้าไปอยู่ไม่ได้จริงๆ หรือบางท่านที่กำลังจะโอนนะคะ ก็กลายเป็นว่าเออมั่นใจมากยิ่งขึ้นพอเข้าไปตรวจแล้ว มีรอยร้าวแต่ไม่อันตรายผ่านเกณฑ์นะคะ ในการที่จะซื้ออสังหาแล้วก็ยังรองรับแผ่นดินไหวได้ อสังหาเรื่องจิ๊บๆเนี่ยให้ประกัน Living Insure กับลูกค้าทุกคนเคลมประกันกับทางโครงการกับทางนิติได้ ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องเป็น case study ในการซื้ออสังหาต่อไป มาตรฐานการก่อสร้างมีความสำคัญมากๆ ใช้เรื่องนี้นะคะ เป็นการเรียนรู้ไปเลยว่าต่อไปจะซื้ออสังหาต้องเช็คให้ดี Developer สำคัญ ผู้รับเหมาสำคัญ การรับมือของนิติบุคคลสำคัญ ราคาถูก ราคาแพงไม่เกี่ยว มาตรฐานการก่อสร้างต้องปลอดภัย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในทุกฝ่ายด้วยนะคะ Stay safe ขอให้ทุกคนปลอดภัยและผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ